สวัสดีค่ะทุกๆคน สวัสดีค่ะ วันนี้ต่อยชวนเพื่อนๆมาเดินเล่นที่ London อีกแล้วค่ะ วันนี้ต่อยจะชวนเพื่อนๆมาขึ้นกระเช้าลอยฟ้าค่ะ มาค่ะ ตามต่อยมาค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดนะคะ ซื้อตั๋วค่ะ แต่วันนี้นะคะ ต่อยใช้ Oyster Card ค่ะ นะคะ ซื้อตั๋วก็ 5 บาท 5 ปอนด์ค่ะ ขออภัยค่ะ 5 ปอนด์นะคะ นี่เลยนะคะ ชื่อนะคะ เอมิเรตนะคะ Airline นะคะ Cable Car นะคะเพื่อนๆก็นะคะเอมิเรตก็ได้นะคะ ได้ชื่อมานะคะ ชื่อมาเพราะว่าเป็นสปอนเซอร์ใหญ่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบนกันค่ะเพื่อนๆ เดินขึ้นไปข้างบนนะคะ เดินบันไดขึ้นไปค่ะ เดินขึ้นมาชั้นหนึ่งค่ะ ตรงนี้เลยค่ะเพื่อนๆ นี่มาจอดแล้วค่ะ มาจอดรอผู้โดยสารแล้วนะคะ กระเช้านะคะ จะมีทั้งหมดนะคะ 34 นะคะ 34 ลูกนะคะ กระเช้านะคะ ก็มีบาร์โค้ดสแกนด้วยค่ะ เริ่มนะคะ เริ่มออกตัวแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่เลยนะคะ มาค่ะเพื่อนๆ มานั่งกระเช้าไปเที่ยวนะคะ ชมมุมสูงๆ ดูแม่น้ำเทม ดูวิวของ London กับต่อยค่ะ ระยะการเดินทางก็ประมาณ 10 ถึง 15 นาทีนะคะ ไม่เกิน 15 นาทีนะคะ บางท่านก็บอกว่า 10 นาที บางท่านก็บอกว่า 15 นาทีนะคะเพื่อนๆ เริ่มออกตัวแล้วค่ะ เราขึ้นนะคะ เราขึ้นอยู่ที่ฝั่งนะคะ Greenwich ค่ะ เพื่อนๆฝั่งที่เราขึ้นมานะคะ แล้วเราก็จะไปลงอยู่ที่ฝั่งรอยัลด็อกนะคะเพื่อนๆ นี่มุมสูงค่ะ เริ่มเห็นมุมสูงกันแล้วนะคะ แม่น้ำค่ะ แม่น้ำเทมนะคะ ก็จะมองเห็นแบบหลายหลายหลายมุมนะคะ กว้างมากเลย นี่ก็สนามบินนะคะเพื่อนๆ City นะคะ Airport ค่ะ วันนี้อากาศดีมากๆเลยนะคะ นี่ก็เป็น O2 นะคะเพื่อนๆ โดมนะคะที่ส่วนมากก็จะเป็นนะคะ music นะคะที่มาเล่นในนี้นะคะ เป็นกระเช้าที่แบบนั่งสบายมากค่ะเพื่อนๆนะคะ ไม่เหวี่ยงนะคะ ไม่เหวี่ยงมากนะคะ ไม่สั่นแล้วก็ไม่เหวี่ยงมากนะคะ มองกันมุมสูงสวยมากค่ะ มาค่ะเพื่อนๆมานั่งนะคะ ชมวิวของ London นะคะ ชมแม่น้ำเทมนะคะ นั่งกระเช้าลอยฟ้ากับต่อยค่ะ ภาพก็อาจจะมีแสงสะท้อนนะคะ เพื่อนๆต้องขออภัยด้วยนะคะ ต่อยถ่ายอยู่ข้างในนะคะเป็นตู้กระจกนะคะที่กระเช้านะคะ ภาพออกมาก็อาจจะไม่คมชัดนะคะ ขออภัยด้วยค่ะเพื่อนๆ เป็นไงคะเพื่อนๆสวยไหมคะ วันนี้โชคดีมากๆเลยออกมาวันนี้นะคะ อากาศดีมีแดดนะคะท้องฟ้าเป็นสีฟ้าเลยนะคะ แม่น้ำเทมส์นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ มองมุมสูงค่ะ แล้วก็เริ่มนะคะระดับลดลงแล้วนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวก็จะลงจอดแล้วค่ะ แป๊บเดียวเองนะคะ เพื่อนๆไม่นานนะคะ ก็จะเป็นระบบเหมือนกับตอนที่เราขึ้นมานะคะ จอดแป๊บหนึ่งเพื่อรับคนขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราก็จะลงตรงนี้กันเลยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะด้านที่เรามาเมื่อตะกี้นี้นะคะเพื่อนๆ ทางออกค่ะ เราก็ลงบันไดลงมาข้างล่างนะคะ ตอนเข้ามาใช้ Oyster Card นะคะ ปั๊มเข้ามานะคะ จ่ายด้วย Oyster Card นะคะ ตอนออกตรงนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เราก็ออกมาอยู่ด้านนอกกันแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็ยังอยู่ในโซนนะคะ โซนของทางเข้าฝั่งนะคะ ฝั่งRoyal Dock นะคะเพื่อนๆ มุมนี้นะคะเห็นไหมเอ่ยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น O2 ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆก็ขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ